ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หนูนิดสิพามาเมิงสวนถั่วค่ะ พี่น้อง สวนถั่วฝักยาวของอันคุณยายหนูค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันกับบ้านหนูนิดนี่แหละค่ะ พี่น้องเมิง คุณยายเลาเฮ็ดอันปลูกต้นบักถั่วแปลงอันแปลงถั่วฝักยาวเลาก็ขายได้เด้พี่น้อง เลาสิเอาไปเก็บไปขายยามมื้อเช้าทุกมื้อทุกมื้อเฮ็ดกำละห้าบาทสิบบาทแหมค่ะพี่น้อง ถือเป็นรายได้ของคุณยายเพิ่นค่ะเมิง ถั่วเพิ่นอั่นหวานกรอบดีดีค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เลาเฮ็ดดีดีตั่ว สองเฒ่าเลาอยู่นำกันเลาเฮ็ดดี ปลูกนั่นปลูกนี่กินแหมค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายหลายแล้วบัดทีนี้อั่น อันเหลือกินเรา เราก็ไปขายเนาะค่ะ นี่คือสวนถั่วฝักยาวของคุณยายหนู เบิ่งค่ะ ถั่วฝักยาวเพิ่น หนูนิดก็อั่นกินนำเลาประจำล่ะพี่น้อง หวานกรอบดีค่ะ แต่หนูนิดบ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาวนี่ ไม่รู้ชื่อพันธุ์แต่ว่าอร่อยค่ะพี่น้อง ของเพิ่นกรอบบ่หยาบแหมค่ะ ตำแซ่บตั่วค่ะ อืม เพิ่นมีพื้นที่ปลูกเนาะค่ะ ปลูกอยู่สวนครัวเพิ่น นี่ค่ะ กำลังดกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าเบิ่งในแปลงค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ถั่วเพิ่นดกดีค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนูนิดชิลเนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ